ร่องแหวนแตกฝั่งวาล์ว ID นะครับมันเป็นที่อะไร ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูอีกหนึ่งอาการนะครับที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับสายรถแต่งนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นกับอาการร่องแหวนแตก ฝั่งวาล์ว ID นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับที่ทำรถแต่งจะเจอกับอาการแบบนี้แน่นอนนะครับซึ่งอาการแบบนี้นะครับมันเกิดจากอะไรนะครับก็เรามาดูสาเหตุกันก่อนเลยดีกว่านะครับ อาการของร่องแหวนแตกฝั่งวาล์ว ID นะครับหลักๆเลยนะครับมันก็มีปัจจัยไม่กี่ปัจจัยนะครับที่จะทำให้มันเกิดอาการนี้ขึ้นมาเลยนะครับส่วนแรกเลยนะครับเราจะมาดูในเรื่องของกำลังอัดนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเราเซตกำลังอัดที่มันเยอะเกินไปนะครับ เวลาที่เราใช้งานในรอบสูงๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันก็จะทำให้ความร้อนเนี่ยมันเกิดการสะสมภายในห้องเผาไหม้นะครับซึ่งแน่นอนแหละเนื้อลูกสูบนะครับมันเป็นเนื้อลูกสูบแบบอลูมิเนียมนะครับอาจจะมีส่วนผสมหลายๆตัวผสมเข้ามาอันนั้นก็คือจะเป็นในส่วนของเรื่องโลหะวิทยานะครับเราก็ไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะครับคุณผู้ชมก็พอเราแช่นะครับความเร็วนะครับนานๆนะครับความร้อนสะสมเนี่ย เมื่อวัสดุ มันไม่ดีนะครับมันก็จะทำให้ลูกสูบเนี่ยมันเกิดการละลายนะครับในฝั่งของ ID เป็นสัดส่วนมากนะครับเพราะว่านะครับ ในส่วนของฝั่ง ID เนี่ยค่อนข้างที่จะมีพื้นที่เหลือน้อยหลังจากที่เรา ทำการหลบวาล์วไปแล้วนะครับก็คือร่องแหวนมันจะใกล้กับ ตรงส่วนที่เรา หลบ นะครับหลบลงไปให้มันเป็นหลุมนะครับอันนี้ก็คือ สาเหตุมาจากข้อแรกเลยก็คือเนื้อของวัสดุนะครับมันไม่สามารถที่จะทนความร้อนได้เมื่อเรา ทำกำลังอัดนะครับก็คือแรงดันภายในกระบอกสูบเนี่ยสูงๆนะครับอันนี้ก็คือสาเหตุแรกนะครับสาเหตุที่2นะครับ เกิดจากการที่ พอเราใช้กำลังอัดนะครับหรือว่าแบบว่าทำให้ แรงดันภายในกระบอกสูบเนี่ยนะครับมันสูงขึ้นจุดระเบิดรุนแรงขึ้นแต่ว่านะครับแคมนะครับไม่สามารถที่จะคายไอเสียทันได้นะครับ มันก็จะทำให้การคายไอเสียเนี่ยระบายไม่ทันนะครับความร้อนก็สะสมขึ้นมาอีกนะครับก็เข้าไป ในเงื่อนไขข้อแรกเหมือนกันนะครับก็จะทำให้ร่องแหวนแตกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือ ข้อที่2แล้วนะครับข้อที่3นะครับ แคมคายทันนะครับลูกสูบดีแต่ว่านะครับท่อไอเสีย นะครับคอท่อไอเสียเนี่ยที่ใช้ไม่มีความสัมพันธ์กันนะครับไม่มีความสัมพันธ์กัน กับ ระบบระบายไอเสียนะครับมันก็จะทำให้การระบายไอเสียเนี่ยมันไปอั้นอยู่ที่ท่อนะครับก็จะทำให้เกิดความร้อนสะสมอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็จะไปเข้ากับเงื่อนไข ข้อที่1เหมือนกันเลยนะครับลูกสูบก็ร้อนนะครับเนาะแล้วก็ทำให้ร่องแหวนแตกได้นะครับอันนี้ก็คือสาเหตุคร่าวๆนะครับแล้วก็ข้อที่4น้ำมันที่ใช้นะครับไม่เหมาะสมกับ กำลังอัดนะครับกับกำลังอัดนะครับกำลังอัดเยอะๆอย่างนี้นะครับบีบกำลังอัดเยอะๆนะครับ น้ำมันนะครับ มันจะเกิดอาการชิงจุดก่อนนะครับ แบบนั้นก็จะทำให้ความร้อนก็เกิดขึ้นภายในกระบอกสูบอีก นะครับแล้วก็จะไปเข้าเงื่อนไขข้อที่1เหมือนกันนะครับทำให้ร่องแหวนเนี่ยแตกได้นะครับอันนี้ก็คือสาเหตุ หลักๆอาการที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมเมื่อเกิดอาการ ร่องแหวนแตกนะครับมันจะเกิดอาการแบบไหน หลักๆเลยคือไม่มีกำลังอัดนะครับขับไปวูบดับกลางทางกินข้าวลิงเรียบร้อยแน่นอนนะครับโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นอาการที่สังเกตได้ง่ายๆนะครับซึ่งจะแตกต่างจากอาการของ วาล์วหักวาล์วขาดสปริงแตกแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็คือ ในลักษณะของ ร่องแหวนแตกเนี่ยลูกสูบมันก็สามารถเคลื่อนที่ได้ปกตินะครับเพราะว่าส่วนมากถ้าแตกแล้วในส่วนที่มันแตกเนี่ยก็คือมันจะละลายนะครับละลายหายไปเลยนะครับในส่วนเศษเนี่ยมันจะไม่หลงเหลือนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของกรณีที่มันเกิดความร้อนสะสมมากๆนะครับมันจะหายไปเลยนะครับพอเราเปิดฝาสูบออกมาเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับไม่เห็นส่วนที่แตกนะครับ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าส่วนมากจะเกิดขึ้นในรถที่ใช้ รอบสูงๆนะครับโอเคนะครับผมในส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมแล้วก็ จะมาดูว่าเราจะแก้ไขสาเหตุของร่องแหวนแตกเนี่ย ได้อย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ต้อง ดูรถ อันดับแรกเลยที่เรารับรถมานะครับในกรณีที่ให้ช่าง เป็นคนเซ็ตรถให้นะครับ ช่างเขา เซ็ตรถมาให้อย่างไรบ้างนะครับในตอนแรกเลยนะครับอย่างสมมติว่าเอารถไปให้ช่างทำนะครับ แบบว่าต้องการสเต็ป53อะไรประมาณนี้นะครับเต็มระบบนะครับช่างเขาก็จะเซตมา แคมแบบนี้นะครับมุมแคมแบบนี้ลิฟต์เปิดแบบนี้ลูกสูบใช้ลูกแบบนี้นะครับที่สำคัญ ท่อไอเสียนะครับเป็นแบบไหนคอท่อแบบไหนนะครับแล้วก็ปลายเป็นแบบไหนนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่าช่างหลายๆคนเนี่ยนะครับเขาจะเซตมาให้มันพอดีและก็เหมาะสมกับการใช้งานซึ่งเขาก็จะถามนะครับเราก่อนอยู่แล้วว่าต้องการใช้งานรถแบบไหนนะครับ เขาจะได้ทำให้ถูกตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็คือให้โจทย์ช่างไปเลยนะครับต้องการขี่เล่น ขี่แซดขี่ใช้งานหรือว่าใช้ในระยะทางสั้นๆนะครับเขาจะเซตรถให้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับอันนี้คือโจทย์ที่เราให้ไปแก่ช่างนะครับไม่ใช่ว่า ให้โจทย์ช่างไปอย่างหนึ่งแต่พอรับรถกลับมาแล้วมาปรับเปลี่ยนอะไรนะครับจากที่ช่างเขาเซตไปตัวอย่างเช่นนะครับ ช่างเซตคอท่อมาให้28นะครับหรือ30ประมาณนี้นะครับซึ่งมันเหมาะกับ การระบายไอเสีย นะครับของ เครื่องตัวนั้นแล้วนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ชอบเสียงดัง เราอาจจะไม่ชอบเสียงดังตอนแรกก็บอกช่างว่ารถนะครับ ไม่ได้ ใช้งาน เป็นประจำนะครับแต่พอทำออกมาแล้วเอารถมาใช้งานเป็นประจำนะครับซึ่งเสียงท่อนะครับที่ช่างเขาเซตมาให้เนี่ยค่อนข้างที่จะดังนะครับซึ่งแน่นอนแหละมันก็ต้องดังเพราะว่ารถบีบนะครับรถบีบกำลังนะครับการคายไอเสียก็ต้องรวดเร็วนะครับเราเอากลับมาปรับเปลี่ยนท่อไอเสียให้มีขนาด เล็กลงบ้างและคอท่อ เล็กลงบ้างอย่างเช่นเซตมา28เอากลับมาใส่25แล้วก็การระบายไอเสียไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็จะทำให้เกิดปัญหา เครื่องมันร้อนเกินกว่าปกตินะครับเกินกว่าปกติเวลาเอาไปใช้งานเนี่ยตอนแรกบอกช่างว่า ไม่ได้เซ็ตรถมาเพื่อใช้งานประจำนะครับนานๆขับเล่นทีนะครับแต่ว่าพอเอากลับมาเอารถมาใช้งานประจำแช่ความเร็วนานๆนะครับอาการนี้แน่นอนครับ ลูกสูบมันจะแตกตรงร่องแหวนแน่นอนนะครับเพราะว่าความร้อนมันสะสมเยอะแล้วก็ระบบระบายไอเสียนะครับ ทำได้ไม่เต็มที่นะครับเกิดอาการนี้แน่นอนนะครับซึ่งเมื่อเกิดอาการนี้แล้วเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราเนี่ยก็คือปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนเครื่อง ไปจากที่ช่างเซตมานะครับซึ่งก็ต้องยอมรับผลนะครับ ก็จะต้องทำใหม่นะครับประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็คือ คร่าวๆนะครับผมสำหรับอาการนะครับของร่องแหวนแตกนะครับฝั่งวาล์วไอดีเนี่ยมันก็เกิดจาก ประมาณนี้นะครับเชื่อว่ารถแต่งสามารถใช้งานขี่ยาวๆได้นะครับถ้าเซตมาถูกต้องนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง NuT EATo ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีสาระอะไรดีๆนะครับเดี๋ยวจะเอามาทำคลิปให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม